สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ เพื่อนๆนะครับ ผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ สาขา 3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้นะครับพี่เจมส์นะครับขออนุญาตนะครับ มานำเสนอนะครับรถ 2 คันนะครับ แรงม้าเท่ากันนะครับL 4018นะครับ สวยๆ2คันนะ รถเช็คพร้อมใช้นะครับนะเช็คเขาบอกขอย้ำนะว่าเช็คพร้อมใช้นะครับ ก่อนส่งจากช่างผู้ชำนาญการนะ มือ 2 ปรับสภาพสวยๆนะครับ เริ่มจากคันแรกนะครับคูโบต้า L 4018นะครับนะคันนี้ 40 แรงบ้าพลังนะ40 แรงบ้าพลังนะสวยๆนะครับ ตัวรถสวยๆนะครับนะยางหน้าคันนี้พี่เจมให้ไปใหม่นะยางหน้าให้ไปใหม่นะครับคันส่งนะครับยังเป็นคันส่งเดิมแท้คูโบต้านะครับ สวยๆนะครับคันส่งเดิมแท้คูโบต้านะครับนะท่อปรุงท่อแป๊บก็เข้ารูปปกตินะครับนะคลัตช์ไม่ผ่านการตัดนะครับคันนี้สวยๆนะ40 แรงบ้าพลังคันนี้สวยๆนะครับ40 แรงยางหลังเรามาดูชมยางหลังกันนะครับยางหลังได้ประมาณสัก 60% นะยางหน้า 100% ชัวร์เพราะพี่เจมเปลี่ยนใหม่ ยางหน้า 100% ชัวร์นะครับมาดูมาชมชุดท้ายกันนะครับนะชุดท้ายแห้งๆนะรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดสวยๆนะครับนะซีลก็เดิมนะ ซีลเดิมนะครับนะไม่มีร่องรอยการกัดนะไม่มีร่องรอยการตัดไม่มีร่องรอยการซ่อมบำรุงนะครับสวยๆนะครับนะยังเป็นอะไรยังเป็นเดิมแท้คูโบต้านะครับนะ แขนกลางก็มีให้นะครับคันนี้แขนกลางมีให้โซ่ข้างนะครับ เป็นของแท้คูโบต้าหมดนะครับนะสวยๆนะครับคันนี้ยางหลัง 60% ยางหน้า 100% สวยๆนะครับนะ คันนี้นะครับ40 แรงบ้าพลังเหมือนพี่เจมส์พูดนะครับนะห้องคลัตช์ไม่ผ่านการตัดนะครับ แต่มีการซ่อมบำรุงห้องเกียร์ คุณลูกค้าไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องซีเรียสนะครับนะการซ่อมบำรุงดีนะครับ เราจะได้ใช้รถยาวๆแบบ ใช้รถยาวๆนะครับ โดยแบบไม่ต้องวิตกกังวลรถว่าจะต้องซ่อมไหม ว่าจะต้องซ่อมไหมนะครับ40 แรงบ้าพลังคันนี้นะครับยางหน้าใหม่นะชุดคานสวยๆนะครับ ชุดท้ายแห้งๆนะชุดล่างแห้งๆนะเดี๋ยวพี่เจมส์แผนให้ช้าๆนะครับนะแผนให้ช้าๆแห้งๆนะครับนะสวยๆนะ เรามาดูฝั่งคนขับกันนะครับนะ ฝั่งคนขับกันนะครับสวยๆนะครับนะแล้วก็มีร่องรอยจากการใช้งานนะครับ จากเจ้าของเก่านะพี่เจมไม่ได้เก็บสีนะอันนี้มาเดิมนะเดิมนะครับ คันนี้นะครับพี่เจมเสนอขายเพียงนะครับ 349,000 บาทรถปี 63 นะ อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 5 ผานพวน 5ชั่วโมงการทำงานคันนี้นะครับชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ 1,600นะชั่วโมงการทำงาน 1,600นะครับนะชั่วโมงการทำงาน 1,600นะครับตัวรถสวยๆนะครับนะชั่วโมงการทำงาน 1,600 พร้อมใช้งานเช็คพร้อมใช้คันนี้นะครับนะเช็คพร้อมใช้นะครับ สวยๆนะครับนะ นี่เดิมนะสีเดิมสีเดิมนะครับสีเดิม สวยๆนะครับคันนี้ปากใบดันเหลือๆนะปากใบดันเหลือๆนะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับ40แรงบ้าพลังเช่นกันนะทะเบียนสวยนะ1274พี่ว่าสวยนะทะเบียนสวยนะครับปากใบดันคันนี้พี่เจมเก็บสีให้นะครับนะเพื่อความสวยงามเพื่อความเรียบร้อยนะครับนะชุดคานก็ยังเป็นชุดคานสีเดิมนะครับนะเป็นสีเดิมนะครับล้อยางก็ยังได้นะครับนะถึงไม่ใหม่แต่ก็สวยฮะครับสักพี่เจมตีสัก 90% นะเพราะว่าพวกนี้ยังอยู่นะครับ 90% พี่เจมตีให้ 90% นะครับ อะไรก็เป็นอะไรเดิมแท้คูโบต้านะครับสวยๆนะครับคันนี้สวยอีกคัน40แรงบ้าพลังสวยอีกคันนะครับท่อปงท่อแป๊บก็เข้ารูปปกตินะครับนะรถคันนี้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คพร้อมใช้นะครับไม่มีไอนะครับไม่มีดันนะครับคันนี้นะครับนะไม่ดันไม่ไอนะครับคันนี้สวยๆนะครับคันนี้เช็คพร้อมใช้นะครับ เช็คพร้อมใจสวยๆนะครับ ยางหลังก็ได้สัก 70% นะครับเนื้อยางก็มีรอยบิดบ้างนะครับคันนี้ ไม่ได้ลงงานหนักนะครับแต่โดนหินนะครับแต่โดนหินนะครับวิ่งถนนนะครับนะวิ่งถนนวิ่งทางลูกรังนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้บาดไปนะครับก็พื้นฐานก็ไม่มีอะไรมากนะครับสวยๆนะครับนะชุดท้ายแห้งๆนะครับคือรถเช็คพร้อมใช้นะครับพี่เจมแจ้งเลยนะครับเช็คพร้อมใช้นะครับคันนี้นำไปใช้งานได้เลยนะครับสวยๆนะครับนะยางหลังก็ใช้งานอีกยาวๆนะครับขอบกระทะสวยๆนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยเชื่อมนะครับขอบกระทะสวยๆนะครับคันนี้นะครับ คันนี้มีการซ่อมบำรุงห้องคลัตช์กับห้องเกียร์นะอย่าไปซีเรียสพี่เจบอกว่าอย่าไปซีเรียสทำแล้วดีนะครับนะ คันนี้นะครับพี่เจเสนอขายเพียงนะครับ 359,000 บาทเท่านั้นเองอุปกรณ์เป็นใบดันกับหาน6นะครับ คันนี้ 1,400 ชั่วโมงกลมๆนะครับพี่เจม 1,400 ชั่วโมงกลมๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับทักพี่เจมได้เลยนะครับที่ร้านพูนเสมอนะครับพี่เจมไปแล้วนะครับขอบคุณครับ